สวัสดีครับ Gidskynews กลับมาพบทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีของเล่นมา ใหม่เอี่ยมเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ ของเล่นของเราก็คือตัวนี้นะครับ Gopro Hero เก้า ใหม่ล่าสุดครับผม โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าเราก็เพิ่งได้ของมา อ่ะ แกะกันเลยครับ นี่ ว้าว เห็นตัวเป็นๆก็คราวนี้ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ จาก Extreme GoPro นะครับ ที่เขียนไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว งวดนี้เนี่ยเขาจะไม่ใช่กล่องมาแบบเหมือนเดิมนะจ๊ะ เขาบอกว่าเป็นกล่องที่เขาเรียกว่ารักโลกอะจ้ะ รักโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่มีกล่องที่เป็นพลาสติก แต่ข้างในเนี่ย มันเป็นกล่องแข็งๆนะครับ เดี๋ยวเรา มาเปิดดูกันเลย โอเค วิธีของการเปิดของเขานะครับ ก็ยังคงเดิมซึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม ฉีกเลยครับ ก่อนที่จะเปิดที่จะฉีกกันจริงๆนะครับ เราขอดูตรงหน้ากล่องสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค กล่องที่บอกกันนะครับ ก็คือเป็นกล่องที่เราสามารถเอาเก็บไว้ได้เลยนะเนี่ย มันมาแบบ เป็นแพ็กเกจที่สวยมากเลย เดี๋ยวเราเปิดดูตัวข้างในกันเลยนะครับ แตนแตนแตน <laughs> ว้าว ว้าว เป็นไงครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ตามสเต็ปของเขาก็คือ อันนี้พวกเกี่ยวกับ ใบบอกทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ก็ยัง มีสติกเกอร์มาให้เราเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็น Product ทั้งหลายแหล่ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้อ่านกันนะครับ โอเค ผ่านไปก่อนนะตรงนี้ ดีเนาะ กระเป๋าเขาใช้ได้เลยอะเนี่ย มันเท่ากับช่วยเราเก็บกล้องได้เลย อ่า ในตัวของเขานะครับ ก็จะมีกล้อง แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ติด ตอนนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นช่วงโค้งนะจ๊ะ ไม่ใช่ตรงช่วงโค้ง แล้วก็มีฐาน อาจจะเป็นฐานรุ่นใหม่ที่จะใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้เลย ก็ออกมาใหม่อีกแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ล็อก แล้วก็มีน็อตนะครับที่ให้มา อันนี้ที่สำคัญก็คือตัวกล้องกล้องกล้องมาดูตัวกล้องกันเลยครับ อืม ใหม่เอี่ยมจนแหม ไม่อยากจะแกะเลย <laughs> โอเค นี่นะครับ Hero เก้า Black นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งจอหลังซึ่งเป็นจอหน้าจอสัมผัสนะจ๊ะ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยก็เป็นจอเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สัมผัสนะ แต่ก็สามารถที่จะเวลาเราถ่ายเนี่ย บางคนก็บอกว่าเอออาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการที่จะ เดาๆเอาว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่ถ่ายเป็นประจำประจำก็น่าจะคุ้นๆอยู่ สามารถที่จะกะได้ แต่บางคนเขาบอกกะไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ GoPro เขาออกแบบตรงนี้มาเนี่ย ให้สามารถที่เห็นข้างหน้าและข้างหลังเนี่ย มันสามารถที่จะถ่ายแล้วมันได้เห็นไง ทำให้เราแบบรู้ว่าเราอยู่ในเฟรมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเค เอาละแกะดูกันเลย อ่า โอ้ อ่า ตัวนี้ ปุ่มเปิด power เขาตัวใหญ่ขึ้นนะ เห็นไหม กดแล้วเหมือนแบบว่าดีขึ้น แล้วตัวนี้นี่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  ปุ่มชัตเตอร์ทั้งหลาย ก็ใหญ่มากขึ้น ความหนาของมันเนี่ย หนาและใหญ่เนี่ย มันก็ ไม่เท่า ถ้าเราเทียบกับ Hero คือเราใช้มาตั้งแต่ สี่ ห้า แล้วก็มาเจ็ด แต่ตอนนี้มันเป็นเก้าไปแล้ว แต่ตัวใหญ่ใหญ่ ก็มีความรู้สึกว่าหน้าจอ หน้าจอนี่มันกว้างขึ้นแน่ๆอยู่แล้วล่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ายังไงต่อได้ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดกันแล้วกัน เพื่อที่จะลองใส่แบตดูนะ ก็คือตัวนี้ นี่ตรงนี้จะมีแง่ง ใช่ไหมเราดึงลงนะ ดึงลงปุ๊บ ดึงลงปุ๊บ มันเหมือนเป็นสปริงอ่ะ เนี่ย แล้วก็เปิด มันดึงแล้วยืดอ่ะ เป็นสปริงนะ อ่า นี่เดี๋ยวเราลองมาใส่กันดู ใส่แบตเตอรี่ดูเลย แล้วก็ปิดเนี่ยก็ ง้างมานิดนึง แล้ว อ่า นี่เมื่อกี้เห็นไฟแวบๆ เห็นกันเปล่าไม่รู้ แต่มันมีไฟแวบๆ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้ดู ดูซิจะมีแบตไหม อ่ากดค้างหน่อยนะ กดค้างหน่อย นี่ติดแล้วครับ คุณพี่ นี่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 คือด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้า อืม ตัวนี้จะบังอยู่ เนี่ยเราเห็น เห็นเป็นตัวเองงงแงงงแงง อ่า อันนี้ นี่ ก็เดี๋ยวเราก็ตั้งพวกนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาว่ากันต่อ อ่าโอเค รีบๆกันหน่อย เพราะตอนนี้ <laughs> แบตเตอรี่เหลือแค่แปดแล้ว เพราะว่าเราเพิ่งจะมาเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่การ์ดนะ นี่เราดูคร่าวๆกันไปก่อน เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกิน แล้วก็ตัว ทัชสกรีนเนี่ย นี่ยังไม่ได้แกะตัวพลาสติกออกนะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลย นี่ก็ดูคร่าวๆก่อนนะจ๊ะ อันนี้เห็นไหม ฮัลโหล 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 เห็นไหมสามารถเห็นเลย เนี่ยมันมันดีตรงนี้แหละ มันสามารถเห็นได้เลยแหละ เออ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆก่อนนะจ๊ะ เออ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะจ๊ะ ใน เครื่องนี้นะจ๊ะ โอเค เพราะพอดีเรายังไม่ได้ชาร์จอะไรกันเลยอ่ะ เดี๋ยวคงจะต้องขอตัวไปชาร์จก่อน แต่ว่าเอามาให้ดูคร่าวๆกัน เร็วๆก่อนว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้าง โอเค วันนี้ ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูการใช้งานของมัน แล้วกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองเทสก่อน แต่ตอนนี้ที่สำคัญคือต้องชาร์จแบตก่อน เพราะว่าแบตไม่มีแล้วจ้า โอเคนะครับ เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีหนึ่ง ไม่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 รีบออกมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย โอเค วันนี้ Gidskynews ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลย โอเค แล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลืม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  มัวแต่ไปชื่นชมกับตัวกล้องครับ นี่ให้ดูตัวกล่องเขาครับ ไม่ไก่กานะครับ นี่ เนี่ยพอถึงเวลานะ เราเลิกใช้อะไรเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บลงไปในกล่องนี้ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยกล่องก็ใช้ได้นะ เออ ดีมากเลยอะ่ะ เยี่ยม สุดยอด